มีเรื่องราวต่างๆมากมายเกิดขึ้นบนโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องใกล้หรือไกลตัวและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ สิบ เรื่องจริงแบบสุ่มที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ สวนสัตว์เข้าใจผิด นี่คือเรื่องราวของไฮยีน่ากับสวนสัตว์มารุยามะในประเทศญี่ปุ่นซึ่งเรื่องของเรื่องเกิดจากการที่สวนสัตว์แห่งนี้ได้ซื้อไฮยีน่ามาสองตัวซื้อมาจากสวนสัตว์แห่งหนึ่งในประเทศเกาหลีใต้ในปี สองพันสิบ และเมื่อได้มันมาพวกเขาก็ต้องการผสมพันธุ์ไฮยีน่าคู่นี้โดยการให้มันอยู่ด้วยกันสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการสืบพันธุ์โดยที่หวังว่าพวกมันจะให้กำเนิดลูกไฮยีน่าออกมาตามที่พวกเขาต้องการและหลังจากความพยายามตลอดระยะเวลาสี่ปีในที่สุดปี สองพันสิบสี่ พวกเขาก็ได้ค้นพบความจริงว่าเหตุใดใช้เวลาตั้งสี่ปีแล้วถึงไม่ประสบความสำเร็จและคำตอบนั้นก็เป็นเพราะว่าเจ้าไฮยีน่าทั้งสองตัวนี้มันเป็นเพศผู้นั่นเอง อันดับที่ เก้า ดวงตาแห่งซาฮารา เมื่อเราพูดถึงทะเลทรายซาฮาราหลายคนก็น่าจะนึกถึงความแห้งแล้งและทรายปริมาณมหาศาลแล้วคุณทราบไหมครับว่านอกจากที่นี่จะมีทรายเหล่านี้แล้วมันยังมีสิ่งที่เรียกว่าดวงตาแห่งซาฮาราอยู่ข้างในนั้นด้วยมันเป็นโครงสร้างพิเศษทางธรณีวิทยาที่มีความกว้างมากถึง สี่สิบ กิโลเมตรจนทำให้ไม่สามารถสังเกตเห็นได้จากพื้นโลกแต่เราจะเห็นมันได้อย่างชัดเจนเมื่อมองลงมาจากอวกาศเท่านั้นมันถูกถ่ายภาพครั้งแรกจากยานอวกาศเจมินีในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ และนำไปสู่การศึกษาที่มาของมันซึ่งแรกเริ่มเดิมทีนักวิทยาศาสตร์คิดว่ามันน่าจะมีวัตถุจากอวกาศตกมาชนพื้นที่บริเวณนี้แต่หลังจากที่มีการศึกษามากขึ้นไปอีกพวกเขาก็ได้ลงความเห็นว่าดวงตาแห่งซาฮารานี้น่าจะเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติจากการปะทุของภูเขาไฟใต้พื้นโลกซึ่งทำให้ชั้นหินต่างๆถูกดันขึ้นมาถูกลมถูกน้ำกัดเซาะตามกาลเวลาจนได้ออกมาเป็นลักษณะอย่างที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้และจากการศึกษายังได้พบอีกว่ามันน่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านปีกันเลยทีเดียว อันดับที่ แปด ทำไม Facebook ถึงเป็นสีฟ้า Facebook นั้นเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน แล้วคุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมมาร์คซักเคอร์เบิร์กถึงได้เลือกสีฟ้าเป็นสีหลักทั้งๆที่มีสีอื่นอยู่มากมาย และคำตอบนั้นก็เป็นเพราะว่ามาร์คซักเคอร์เบิร์กนั้นเป็นคนตาบอดสี โดยมีอาการในส่วนของการมองเห็นสีแดงและสีเขียวไม่ชัดเจน นั่นจึงทำให้เขามองหาสีอื่นที่ตัวเขาและคนที่มีอาการเดียวกัน สามารถมองเห็นมันและแยกแยะได้อย่างชัดเจน และสีฟ้าก็คือคำตอบที่เขามองหา เขาสามารถมองเห็นและแยกแยะสีฟ้าได้ชัดเจนในทุกๆเฉดของมันไล่ไปตั้งแต่สีฟ้าอ่อนไปจนถึงสีฟ้าเข้มและสีฟ้านี้ก็ได้กลายเป็นสีหลักของ Facebook นั่นเอง อันดับที่ เจ็ด จำใจเปลี่ยนไปใช้สโลแกนอื่น ในเดือนสิงหาคมปี สองพันหนึ่ง บริษัท Microsoft ได้มีการเปิดตัวระบบปฏิบัติการ Windows เอ็กซ์ พี อย่างเป็นทางการ โดยพวกเขาได้เตรียมเงินประมาณ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อใช้ในกิจกรรมทางการตลาด และโปรโมท Windows เอ็กซ์ พี นี้ให้โด่งดังไปทั่วโลก แล้วคุณทราบไหมครับว่าแรกเริ่มเดิมทีนั้น Windows เอ็กซ์ พี นี้มีสโลแกนว่า Prepare to Fly แต่ทว่ายังไม่ทันจะได้ใช้สโลแกนนี้ พวกเขาก็ต้องจำใจเปลี่ยนไปใช้สโลแกนอื่น เพราะมันเกิดเหตุวินาศกรรม สิบเอ็ด กันยาขึ้นมาเสียก่อน ซึ่งสโลแกนใหม่ที่พวกเขาเลือกใช้ก็คือคำว่า Yes You Can นั่นเอง อันดับที่ หก เครื่องบินกระดาษ ในช่วงต้นปี สองพันแปด เว็บไซต์ universe today dot com ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่นักวิจัยต้องการพิสูจน์ว่าหากปล่อยเครื่องบินกระดาษลงมาจากสถานีอวกาศนานาชาติมันจะสามารถร่อนลงมาสู่พื้นโลกได้โดยไม่เป็นอะไรซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้เป็นความร่วมมือกันของทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยโตเกียวกับสมาคมโอริงามิแอร์เพนของประเทศญี่ปุ่นพวกเขาได้มีการทดลองพับเครื่องบินกระดาษในรูปแบบต่างๆมากมายและได้มีการทดสอบมันในอุโมงค์ลมความเร็วสูงเพื่อให้ใกล้เคียงกับสถานการณ์จริงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้จนมันทำให้พวกเขามั่นใจและสามารถกล่าวได้ว่าเครื่องบินกระดาษนี้มีน้ำหนักที่เบามากๆซึ่งไม่น่าจะเสียดสีกับชั้นบรรยากาศมากขนาดนั้นมันจะไม่เกิดการลุกไหม้เป็นไฟและน่าจะร่อนลงมาสู่พื้นโลกได้อย่างปลอดภัยแต่ถึงอย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วโครงการนี้ก็ต้องยกเลิกไปเนื่องจากติดปัญหาต่างๆมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องของเงินทุนสนับสนุนนั่นเอง อันดับที่ห้าพระอาทิตย์ขึ้นและตกสิบห้าครั้ง อย่างที่เราทราบกันดีว่าพวกเราที่อยู่บนพื้นโลกนั้นในหนึ่งวันที่กินเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะสามารถเห็นพระอาทิตย์ขึ้นหนึ่งครั้งและเห็นพระอาทิตย์ตกอีกหนึ่งครั้งแต่นั่นก็ดูเหมือนจะน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับบนสถานีอวกาศนานาชาติที่โคจรอยู่เหนือพื้นโลกที่ความสูง สามร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรเคลื่อนที่ด้วยความเร็วประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงและด้วยความเร็วที่มากขนาดนี้ทำให้การโคจรรอบโลกครบหนึ่งรอบใช้เวลาประมาณ เก้าสิบสอง นาทีเท่านั้นซึ่งนั่นทำให้นักบินอวกาศที่อยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกได้ในทุกๆ สี่สิบห้า นาทีหรือคิดเป็น สิบห้าถึงสิบหก ครั้งภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันดับที่สี่ เพลงกับตัวเรา ดนตรีและบทเพลงเป็นสิ่งที่อยู่ควบคู่กับสังคมมนุษย์มาอย่างช้านานซึ่งก็ได้มีงานวิจัยต่างๆมากมายที่บ่งชี้ว่าเพลงต่างๆที่เราฟังนั้นมันส่งผลและมีความสัมพันธ์อย่างไรกับเราบ้างยกตัวอย่างเช่นเหตุผลที่เราชอบฟังเพลงบางเพลงมากเป็นพิเศษนั้นก็เป็นเพราะเนื้อความในเพลงมันตรงกับเหตุการณ์บางอย่างหรือสอดคล้องกับห้วงอารมณ์บางอย่างที่เราเผชิญในชีวิตหรือจากงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในประเทศเนเธอร์แลนด์ที่กล่าวว่าการฟังเพลงนั้นนอกจากจะมีผลต่ออารมณ์ของผู้ฟังแล้วเพลงยังมีผลต่อวิธีคิดและมุมมองที่ผู้ฟังจะมีต่อตัวเองและสังคมภายนอกอีกด้วยยกตัวอย่างเช่นหากเราเป็นคนที่ชอบฟังเพลงที่มีทัศนคติเชิงบวกนานๆเข้ามันก็จะทำให้เรามีมุมมองในเชิงบวกมากยิ่งขึ้นหรือหากเราฟังเพลงที่มีเนื้อหาชวนให้มองเห็นคุณค่าในตัวเองนานๆไปเราก็จะเริ่มรักและมองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นเช่นกัน อันดับที่สามกระดูกไดโนเสาร์ คุณเคยสงสัยไหมครับว่ากระดูกไดโนเสาร์ในสภาพที่สมบูรณ์นั้นราคาสูงสุดที่ผู้คนยินดีจะจ่ายเพื่อให้ได้มันมาครอบครองมันคือเท่าใดกันแน่ซึ่งล่าสุดในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ นี้บริษัทคริสตี้ที่เป็นบริษัทจัดงานประมูลชั้นนำของโลกได้มีการนำเอาโครงกระดูกทีเล็กขึ้นประมูลโดยมันอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์มีความสูงประมาณ สี่ เมตรและมีความยาวราวๆ สิบสองจุดสอง เมตรประกอบไปด้วยกระดูก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ชิ้นโดยเบื้องต้นได้มีการคาดการณ์ว่ามันน่าจะจบประมูลไปที่ราคาแปดล้านเหรียญสหรัฐแต่พอเข้าจริงๆแล้วมันก็ถูกปิดประมูลไปในราคาที่สูงถึง สามสิบเอ็ดล้านแปดแสนเหรียญสหรัฐหรือประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท อันดับที่สอง ตดบนเครื่องบิน นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์แปลกและไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นจริง โดยเรื่องนี้เกิดขึ้นในเดือนธันวาคมปี สองพันหก เมื่อเครื่องบินของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบินที่เดินทางจากวอชิงตันไปดัลลัส อยู่ๆผู้คนบนเครื่องบินก็ได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้จนมันทำให้พวกเขากลัวว่าเครื่องบินกำลังมีปัญหา หรือไม่ก็อาจมีเหตุวินาศกรรมอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งทำให้เที่ยวบินนี้จำเป็นต้องออกนอกเส้นทาง และลงจอดฉุกเฉินเพื่อความปลอดภัย จากนั้นก็มีการส่งชุดเจ้าหน้าที่และสุนัขตำรวจเข้ามาสืบหาสาเหตุของเรื่องนี้ จนในที่สุดสุนัขตำรวจก็ได้ไปเจอกับเศษไม้ขีดไฟจำนวนมากที่อยู่ใต้ที่นั่งของผู้โดยสารหญิงคนหนึ่ง และจากการสอบสวนก็พบว่าเธอพยายามจุดไม้ขีดไฟพวกนี้เพื่อดับกลิ่นตดของเธอ จนนำไปสู่ความวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้น อันดับที่หนึ่ง เก้าสิบสอง ล้านล้านเหรียญ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม นายคริสเลโนวัย ห้าสิบหก ปี ตัวเขามักจะมีการซื้อขายอะไหล่รถวินเทจในเว็บไซต์ eBay อยู่บ่อยครั้ง โดยได้มีการผูกธุรกรรมออนไลน์ไว้กับทาง PayPal แต่ทว่าก็มีอยู่มาวันหนึ่ง ที่ตัวเขาได้ล็อกอินเข้าบัญชี PayPal ของตัวเอง แล้วพบว่ามีเงิน เก้าสิบสอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐอยู่ข้างในนั้น ซึ่งเงินจำนวนนี้มันทำให้เขากลายเป็นชายผู้ร่ำรวยที่สุดในโลกไปเลย แต่ทว่าไม่นานหลังจากนั้น เมื่อเขาล็อกอินเข้าบัญชี PayPal อีกครั้ง ก็พบว่าเงินจำนวนนี้ถูกดึงออกไปเรียบร้อยแล้ว คงเหลือไว้เฉพาะยอดเงินที่ควรจะมีอยู่จริงเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้ทาง PayPal ก็ได้มีการออกมายอมรับว่ามันเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากบริษัทของพวกเขาเอง และทางด้านของนายคริสเลโนก็ไม่ติดใจอะไร